สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
หนุ่ยพ่อไอ้หนุ่ยล่อไหม
ภาษากลาง
พ่อผมรอไหม
ภาษากลาง
หนุ่ยพ่อไอ้หนุ่ยล่อไหม
ภาษากลาง
พ่อผมรอไหม
ภาษากลาง ภาษากลางเร็วๆมาอยู่นี่เขาใช้ภาษากลางกันเร็วๆ เร็ว เอาถามพ่อส่งคลิปไปพ่อดูเลย เร็ว เร็ว
ให้เข้า
เร็ว
พ่อ ผมรอไหมครับ
นี่ภาษากลางไงใช่ไหม ไม่หาว่ะพ่อผมรอไหม ผมรอไหมครับ เอาหนึ่งสอง
พ่อผมรอไหมครับ
เออเอาไว้อีกรอบนึง หนึ่งสอง
พ่อผมรอไหมครับ
เออ นั่นแหละ
กลับบ้าน
กลับทำไมอ่ะ
กลับไปตั้งหลักที่บ้านก่อนให้พูดแต่กลางลิ้นพันหมดแล้วขนาดพนักงานยังไม่รู้เลยว่าพูดอะไร
พนักงานที่ไหนอ่ะ
ที่เดอะมอลล์
นี่เดอะมอลล์ เคบ๊ายบาย เออ